กลต.ในฐานะที่เป็น regulator กำกับตลาดทุน เราเห็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นเรื่องที่สำคัญ จึงนำการพัฒนาอย่างยั่งยืนในการที่จะยกระดับตลาดทุนไทยสู่ Sustainable Capital Market ซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์หลักของตัวสำนักงาน อยากให้การขับเคลื่อนทางด้าน อี เอส จี ของตลาดทุนไทย เป็นหนึ่งในการที่ช่วยให้ประเทศบรรลุเป้าหมายที่สำคัญทางด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบรรลุ เอส ดี จี ในปี สองพันสามสิบ การเป็น Net Zero ในปี สองพันหกสิบห้า
กองทุน ThaiESG นะครับ เป็นกองทุนใหม่ที่จะเริ่มขายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ อยากให้ทุกคนที่ซื้อนะครับ อยากคิดเงี้ยว่าซื้อไปนอกจากซื้อเพื่อลงทุนแล้วเนี่ย เป็นการซื้อเพื่อสร้างอนาคตให้ประเทศไทย เป็นการซื้อเพื่อให้สิ่งแวดล้อมได้รับการดูแลที่ดีขึ้น สังคมได้รับการดูแลที่ดีขึ้น ธรรมาภิบาลที่โปร่งใสมากขึ้น
บริษัทที่ได้รับเรตติ้ง อี เอส จี จาก เซ็ต เนี่ยมีประมาณ สองร้อย กว่าตัว เราเชื่อว่านะคะหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีประมาณ แปดร้อย กว่าตัว การผลักดันในลักษณะที่เราเป็นนักลงทุน เราถือว่าเราเป็น demand side เนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยนะคะทำให้บริษัทจดทะเบียนที่มี แปดร้อย กว่าตัวเนี่ยมีการเติบโตในส่วนของ อี เอส จี มากขึ้นเป็นลำดับ Voice ของ Investor ผ่านทางนักลงทุนสถาบันอย่างเราเนี่ยถือว่าเป็นพลังอันหนึ่งซึ่งจะผลักดันให้บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่เห็นความสำคัญของ อี เอส จี เนี่ยให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้น
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเราสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ยครับทำธุรกิจแบบยั่งยืนมาโดยตลอด เรามีการสนับสนุนให้เกิด อี เอส จี Rating นะครับ Set อี เอส จี Rating ก็จะสามารถบอกได้เลยครับว่าบริษัทต่างๆเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับ อี เอส จี ได้ดีแค่ไหนนะครับ มีทั้งเป็น Triple A Double A นะครับ เป็น Rating ต่างๆ ที่ทำให้เห็นถึงความแตกต่างของแต่ละบริษัทแต่ละอุตสาหกรรม ว่าให้ความสำคัญแล้วก็สามารถทำในเรื่อง อี เอส จี ต่างๆ ได้ดีอย่างไรครับ ผมเชื่อมั่นว่าการที่เรามี Thailand อี เอส จี Fund เนี่ยจะทำให้วัฒนธรรมการลงทุนระยะยาวของเรารวมถึงการสร้างวัฒนธรรมเกี่ยวกับการลงทุนที่ทำให้เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับ